สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการทรัพย์เด่นวันนี้กับแบรนด์เอสเตทและโชว์เชอรีนาราสินพศรค่ะ วันนี้โชว์พาคุณผู้ชมมาชมบ้านกับโครงการ Park Riverdale ค่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจ และนอกจากนี้โครงการนี้นะคะยังสามารถเดินทางไปยัง Riverdale District ในเวลาเพียงแค่ 1 นาทีเท่านั้น คุณผู้ชมก็จะพบกับความสะดวกสบายบนเนื้อที่ 1,500 ไร่ เรียกว่าเป็นอาณาจักร mixed use ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในย่านถนนติวานนท์ปทุมธานีอีกด้วยนะคะ จะน่าสนใจแค่ไหนนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พาร์คริเวอร์เดล รายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้า และ The Nine Modern Lifestyle Community Mall เดินทางสะดวกบนถนนติวานนท์ ประทุมธานี ทางเข้าออกโครงการติดถนนใหญ่
สำหรับบ้านหลังนี้นะคะอยู่ใน type ของพิมพ์รถค่ะ บ้านเลขที่ 125/75 ค่ะ ขนาดที่ดิน 70.80 ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอย 184 ตารางเมตรค่ะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 จุดจอดรถ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือการหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนั่นเองค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ชั้นล่างประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่กว้างพิเศษ โปร่งสบายด้วยกระจกบานใหญ่ มองเห็นสวนรอบด้าน ด้านหลังมีห้องนอนเล็ก พร้อมประตูกระจก ครัวและจุดซักล้างอยู่ด้านหลังเชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่น ชั้น 2 มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แบ่งเป็นห้องนอนเล็ก 2 ห้อง ส่วนห้องนอนใหญ่นั้นมีห้องน้ำในตัวพร้อมด้วยระเบียงส่วนตัวค่ะ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถเดินทางมาชมโครงการแบบ Exclusive แบบนี้ได้ตามวันเวลาที่โครงการเปิดทำการ หรือจะติดตามได้ช่องทางข้างล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ครั้งหน้าเราจะมีทรัพย์อะไรนำมาฝากติดตามได้ในรายการทรัพย์เด่นวันนี้กับแบรนด์เอสเตทและโชว์ วันนี้หมดเวลาของโชว์แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ